เอาไปต่อเรื่องนี้กันบ้างค่ะน้องนาย ณภัทรตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกหนุ่มเนื้อหอมเทียบชั้นรุ่นพี่และอย่างล่าสุดเนี่ยที่งานที่ช่องเขามีงานกันใช่ไหมโอ้โหรวมประก
ค่ะคุณ ค่ะคุณ คอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ใช่ไหม
บตัวท็อปทั้งนั้นเลยแล้วน้องนายเนี่ยเป็นดาราหน้าใหม่แต่ได้ขึ้นไปยืนประกบกับพี่ๆหลายคนเลยมองว่าแหมมาแป๊บเดียวเป็นลูกรักซะแล้วหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นี่แหละประกบกันไปทั้งณเดชน์ คูกิมิยะหมาก ปริญเจมส์ จิรายุนะคะนี่อย่างที่บอกไปมีข่าวเมาส์ว่าเจ้าตัวกลายเป็นลูกรักคนใหม่ของช่องไปซะเรียบร้อยแล้วหรือเปล่างานนี้หนุ่มนายรีบปฏิเสธเลยนะคะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยยังไม่ใช่ลูกรักแต่อย่างใดมองว่าเป็นเรื่องของโอกาสดีกว่าผู้ใหญ่เขามอบให้มาแค่ได้ร่วมโชว์บนเวทีกับนักแสดงรุ่นพี่แค่นี้น้องนายก็รู้สึกดีใจแบบสุดๆแล้วค่ะส่วนเรื่องของหัวใจเจ้าตัวยังยืนยันตามเดิมนะคะว่าตอนนี้ยังโสดสนิทขอทุ่มเทเวลาให้กับเรื่องเรียนและก็เรื่องงานก่อนค่ะ
คือความจริงแค่สำหรับผมแค่ได้มีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตนี้ได้เป็นคอนเสิร์ตการกุศลได้ทำให้ทุกคนที่ร่วมใจกันมาทำบุญได้มาดูศิลปินที่ตัวเองชอบมีความสุขเราส่งมอบความสุขไปแค่นั้นผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าผมภูมิใจมากแค่ไหนแล้วก็ดีใจมากที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตครั้งนี้มากๆเลยครับแต่ก็มีแอบกดดันนิดหน่อยครับผมคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมก็เป็นน้องใหม่มากครับแสดงก็ยังไม่ได้เก่งมากครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่สิ่งที่ผมคิดไว้อยู่เสมอทุกวันเนี่ยว่าผมมีคนที่คอยติดตามมีแฟนคลับที่น่ารักผมคอยเชียร์มีกำลังใจดีๆเพราะฉะนั้นผมไม่อยากทำให้ใครผิดหวังในตัวผมหัวใจเหรอครับ ว่างครับรักการงานอย่างเดียวครับตอนนี้แล้วก็ต้องรักตัวเองด้วยครับเพราะว่าพักผ่อนน้อย <laughs> ด้วยวัยของผมที่ยัง20อยู่ยังมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบมีหน้าที่ครอบครัวแล้วก็มีการเรียนที่กำลังจะเรียนจบในปีนี้
ขอโฟกัสไว้ที่เรื่องเรียนนะคะส่วนหัวใจน้องนายเนี่ยยกให้ผู้หญิงคนเดียวตอนนี้
ค่ะ ใครคะคุณ
แม่หมูพิมพ์ผกา
เอ้ยนะคะดูแลคู่กันมาเลยค่ะแต่ว่าเป็นลูกรักก็น่ารักอย่างเงี้ยจะรักไหมล่ะคุณเป็นดิฉันนะโอ้ยรักเลยค่ะคุณ ติดตามผลงานน้องนายกันต่อไปด้วยนะคะ